ผมอยู่น้ำหลวงพ่อคูณครับ พอดีกลับมาอยู่บ้านครับ
อ๋อ
งานรถตู้รับเหมามันหน่อยครับ
อ๋อ ขับรถตู้รถหยังสิเห็นบ่
รถตู้รับเหมาตัวเองครับผม
ถ้าสั่นเดี๋ยวเอาเบอร์อ้ายไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาเอาอาร์ตเอาเบอร์อ้ายแล้วไว้นะ
ครับผม
ส่วนเงินห้าพันอย่าเล่นบอก เบิกแค่สองหมื่นเด้อมา
เบิ่งเดียว
เบิกกี่แล้วในพระท่านเบิกแค่ยาอยู่
อันมึงติดลบเด้มึงก็บ่เว้าฮอดเนี่ย
เอาก็ติดลบกับส่วนติดลบโอ้ยมันคนละส่วนจะจะมาร่วมกันอย่างมันคนละอย่าง พอจะเฮ็ดร่องเมืองคือสอบว่ามันจะได้ผลบ่ ทำได้ผลไปยืดอาจารย์เลยแต่ว่าแม่นี่ดี ประจำ บัญชีเก่าเด้อค่ะเด้อบัญชีเก่า
มันหนาวอน้ำเลย
เดี๋ยวเว้าแล้วมันเบิกเงิน
โอ้ครับเสมอ อันนี้ไปนั่งป้อนเจ้าห่อนน้ำมันอยู่
ว่าขอบคุณครับผม
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
เป็นแต่สุภาพอยู่ครับรถเอง
อ๋ออยากคุณขอบ
ไม่ไม่ได้อยากได้เลยไม่ได้เคยประกาศหา แต่เหมือน แกจะมาสมัครก็คือมาสมัครขับรถเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่ขับรถบรรทุก
อ๋อ
ฟังฟังการเบาแล้ว
ไม่เอาว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาเต้าเอา เอาของ
เศร้าได้อยู่เดี๋ยวมัน มีเวลาอยู่
ว่าจะใช้บล็อกแจ็คกี้บีบอยากแล้ว มันต้องวางแผนการเงินค่ะช่วงนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนไม่ว่าใครไม่ว่าลูกน้องหัวหน้าเหมือนกัน หัวหน้าก็ต้องวางแผน เด้อพี่น้องวางแผนการเงินนะจ้าที่สำคัญร้อยกว่าบาทนี่ฝาก ซื้อบัตรเขาคุมก่อนเมาเมาก็ได้ ให้กำลังใจกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะแบบไฮส้มกับขึ้นหอดกัน
หักกันอย่าถิ่มกันเด้อ
กินมีแต่แซ่บ พามาชมอาหารหนู ผัด ฟักทองจีน นี่เป็นข้าวไก่ย่าง อบน้ำผึ้งเอาเอาหนังออกเด้อ แล้วก็กินนี่เนื้อไก่ด้านี่เนื้อไก่ ประเภทปลาไก่นี่ก็สิย่อยง่ายก็หมูก็หยังสิแม่ กินอาหารทะเลอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เมื่อคืนแกงไตปลาพี่บอยอร่อยมาก ไข่ต้มนี่ หนูไม่ค่อยกินช่วงนี้เพราะว่าแค้น ช่วงรถกักกักกินคักหลายไข่ต้มก็เลยบ่ ก็ได้กินแล้ว อันนี้ข้าวมื้อแรกนะคะเพิ่งได้กิน ก็ขอบคุณค่ะ ชักปานดวงตา อือค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แม่วันนา แม่บอก กินข้าวค่ะ เอาไห่ขนิ่งไหมคะเจ้าปากเข้าเสร็จแล้ว
อะไรบอก ทุกวันเขามา
กินไป กินไป
บอก
ภาคกลางสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาตอนนี้กำลังเผชิญน้ำใช่ค่ะวันที่สิบสามเนี่ยที่จะถึงเนี่ยค่ะแอนก็ยกเลิกของสุโขทัยคือสถานที่มันจัดงานไม่ได้
เขาไม่เอา
แม่เบิ้งคลิป
กับเขา
อาทิตย์เล็บมันโดน
กับเขาเรื่อง
อาตอนนี้แซ่บแซ่บว่ะ
อย่าง
มันเป็นไก่ไก่ย่างอันนี้ไหมกินไปนี่
เซเว่นสิ
ของร้านอาหารกิน
เซเว่นก็มีขายได้แบบนี้
บอมันอมมันอมน้ำมันคือเรา เอาไอ้ซิมแซ่บพี่
เป็นกระดูกก็ดิ
เอาบอก
ไก่มันดีเลย
แมน
ได้ได้ก็เป็นได้
ไอ้ท็อป เอาไอ้
ระวังของตัวอย่างนะครับ
เอาเถอะ โอ้ยร้อนๆอยู่ ของพี่จอม ซิซิมให้ซิมให้พี่จอมหอนๆเลย ผัดไทยโคราชผัดหมี่โคราช ค่ะ ลูกแม่จอยติดตามตลอดขอบคุณค่ะแม่มาเมาแล้วขอบคุณค่ะแม่ ไก่สิเริ่มมาดิไก่เริ่มมาดิอ๋อสวัสดีจ้ากินข้าวค่ะ